สวัสดีครับนักศึกษามาพบกันในปฏิบัติการที่สองนะครับในปฏิบัติการนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานอุปกรณ์ควบคุมได้แก่ Magnetic Contactor นะครับ Time Relay แล้วก็ตัว Relay ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนั่นเองนะครับ ในปฏิบัติการนี้เนี่ยก็จะมาลองต่ออุปกรณ์จริงๆนะครับคราวที่แล้วรื้อใช่ไหมครับคราวนี้จะลองใช้งานอุปกรณ์นี้แบบอย่างง่ายดูนะครับ แล้วนะครับเราก็เริ่มจากตัว แนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับตัวแรกคือสายไฟนะครับ ก็จะมีใช้สามเส้นนะครับสีแดงใช้ส่งกำลังไฟฟ้าจากไลน์มาที่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็สายสีดำนะครับมีสามเส้นใช้ต่อจาก อุปกรณ์เนี่ยเข้าสู่ neutral นะครับ neutral ก็คือไลน์ที่มีแรงดันไฟฟ้าเป็นศูนย์นะครับจำได้นะครับ ตัวบอร์ดไฟฟ้าเราเนี่ยจะส่งผ่านกำลังไฟฟ้าจากตึกเนี่ยมาเข้าที่อุปกรณ์ที่เรียกว่า Circuit Breaker นะครับตัวที่ชี้อยู่เนี่ยนะครับ เป็น Circuit Breaker สามเฟสนะครับส่วนตัวซ้ายมือเนี่ยเป็น Circuit Breaker เฟสเดียวนะครับ ก็กำลังไฟฟ้าจะผ่านจาก Circuit Breaker เนี่ยไปที่ลายสายส่ง นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็ตัดอุปกรณ์นะครับถ้ายกขึ้นก็ จ่ายไฟฟ้าให้บอร์ดแต่ถ้าเกิดว่าเอาลงก็คือตัดกระแสไฟฟ้าออกนะครับอุปกรณ์ตัวแรกก็คือ Magnetic Contactor นะครับตัวจริงเป็นอย่างนี้ตัวที่สองคือ Timer นะครับตัวที่สามคือ Relay นะครับตัวต่อไปคือ Push Button นะครับมีหลายแบบนะครับแบบที่ชี้อยู่เป็นแบบ Selector นะครับ ข้างล่างเป็น Push Button แบบ Emergency Switch นะครับ อันนี้ก็เป็น Push Button แบบกดติดปล่อยดับนะครับเรียนแล้วอันนี้เป็นแลมป์นะครับเป็นหลอดไฟนะครับ มีสีแดงนะครับแล้วก็ มีหลอดสีเขียวด้วยข้างล่างนะครับ นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เราจะใช้งานในในบอร์ดใน lab วันนี้นะครับ เอาแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับวงจรทางด้านขวามือคือวงจรที่เราจะลองต่อกันดูนะครับจะเห็นว่าเป็นวงจรแบบที่ง่ายมากๆก็คือจะต่อจาก แหล่งจ่ายไฟฟ้าเนี่ยไปที่ตัว Magnetic Contactor เลยนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้ต่อจาก line R นะครับดูขวาดูวงจรขวามือประกอบนะครับไปต่อเข้าที่จุด เอ หนึ่ง เห็นไหมครับ เอ หนึ่ง เนี่ยก็คือคอยของ Magnetic Contactor นะครับ เสร็จแล้วจาก เอ หนึ่ง ก็ไปออก เอ สอง เห็นไหมครับ เอ สอง กลับเข้าไปที่ Neutral ก็จะตรงกันกับตัว วงจรที่เขียนไว้ทางด้านขวามือของนักเรียนนะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้เราต่อครบแล้วนะครับสังเกตดูนะครับพอต่อแล้วเนี่ยเนื่องจากจ่ายไฟแล้วนะครับ Magnetic Contactor ก็จะทำงานเห็นไหมฮะ ตัวกระเดื่องสีดำมันจะยุบจมลงไปนะครับเป็นวิธีสังเกตง่ายๆ นะครับ ตอนนี้เราต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตเห็นนะฮะตัวกระเดื่องสีดำนะครับจะ ยุบจมลงไป คราวนี้เราก็ลองจะลองวัดหน้าสัมผัสดูนะครับว่าหน้าสัมผัสต่างๆนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเราก็ใช้ตัว tester ที่เรียนมาแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะครับปรับไปที่ความต้านทานคูณหนึ่ง นะครับแล้วเราก็ จิ้มมันเพื่อวัดนะครับ ครับถ้าเป็นหน้าสัมผัส เอ็น โอ นะครับ มันก็จะติดนะครับ ตอนนี้มันจะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งด้านล่างเห็นไหมครับ เราเรียกว่า overload relay นะครับ อันนี้ไม่ใช่หัวอาจารย์นะครับ overload relay คือที่อยู่ด้านล่างสีเหลืองๆ เห็นไหมครับ ที่ตัว tester เข็มสีแดงชี้อยู่นะครับ มันจะต่อเข้ากับลายลายหน้าสัมผัสกำลังของ Magnetic Contactor นะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อ Magnetic Contactor ทำงานนะครับ จุดสัมผัสก็จะต่อถึงกันเห็นไหมฮะ tester ติดไฟสีแดงเข็มกระดิกด้วยเห็นไหมฮะ ชี้แล้วนะครับ อันนี้คือตอนที่ Magnetic Contactor ทำงานเห็นไหมฮะ ตัว Overload Relay เนี่ยก็จะส่งกำลังออกไปที่มอเตอร์ต่อไปนะครับ ส่วนหน้าที่ของ Overload Relay นี่เดี๋ยวเราคงจะพูดกันในโอกาสหน้า ตอนนี้เราวัดหน้าสัมผัสบน Overload Relay ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าสัมผัสมันเปลี่ยนสถานะจากเปิดเป็นปิดนะฮะ เห็นไหมฮะ ส่วนคู่ เอ็น ซี เห็นไหมครับ จากปิดก็เป็นเปิดนะครับ เราวัดลองวัดดูเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนกับตอนที่เราเรียนใน lab ที่หนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีข้อควรระวังนะครับ คือเวลามีกระแสไฟฟ้าเนี่ย ห้ามไปวัดความเชื่อมต่อนะครับ หมายความว่านักเรียนจะวัดความเชื่อมต่อได้เนี่ยวัดตอนที่มันไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่านหน้าสัมผัสนะครับ แต่ถ้ามีกระแสไฟฟ้าผ่านหน้าสัมผัสแล้วเนี่ย ถ้าบิดไปที่ความต้านทานเพื่อจะวัดความเชื่อมต่อนี่อุปกรณ์จะพังนะครับ เอาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มการต่อ lamp บ้างนะครับ จะต่อโดยใช้ Magnetic Contactor เนี่ยเป็นตัวควบคุม lamp นะครับ ในวงจรด้านขวามือด้านล่างนะครับ ขั้นแรกเราก็ปลดสายสีแดงออกก่อน ก็คือเราปลดไฟออกก่อนนะครับ เวลาทำงานจะได้ปลอดภัยนะครับ คราวนี้เราก็เริ่มดึงกระแสไฟฟ้ามานะครับ ดึงจากลาย R นะครับ ดูรูปด้านขวามือนะครับ แลมป์สีแดงๆ ในวงจรขวามือนะครับ จากลาย R ก็จะมาเข้า แอล หนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นแล้วนะครับ จาก แอล หนึ่ง มันจะมาออก ที หนึ่ง ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้เราไม่ต้องต่ออะไรนะครับ จาก ที หนึ่ง เห็นไหมครับ จาก ที หนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ จาก ที หนึ่ง ก็จะมาต่อที่แลมป์นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราต่ออุปกรณ์เนี่ย ในสัญลักษณ์ที่ผ่านตัวอุปกรณ์เราไม่ต้องไปต่อสายไฟมันนะครับ เรามาต่อที่จุดต่อเลยนะครับ จาก ที หนึ่ง เนี่ยมาผ่านแลมป์จากแลมป์ก็กลับไปที่ neutral นะครับ ถ้านักเรียนดูวิดีโอไม่ทันดูซ้ำอีกทีนะครับ สังเกตดูตัววงจรที่ต่อของจริง เทียบกับไดอะแกรมหรือว่าวงจรที่เขียนไว้ทางด้านขวามือด้านล่างนะครับ พอเราจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บ นักเรียนก็จะเห็นว่าแลมป์ติดเห็นไหมฮะ เพราะว่า Magnetic Contactor มันทำงาน เห็นไหมฮะ มันก็ทำให้หน้าสัมผัส normally open ของหน้าสัมผัสกำลังเนี่ยมันต่อหลอดไฟก็เลยติด เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้คือการต่อวงจรตามรูปนะครับ คราวนี้เราถอดออกนะครับ เห็นไหมฮะ พอถอดออกปั๊บแลมป์ก็ดับ ตอนนี้เราใช้วงจรด้านล่างขวามือนะครับ เป็นตัวต่อวงจรอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เอาแล้วนะครับ เมื่อทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ถอดปลั๊กทั้งหมดออกนะครับ ถอดสายทั้งหมดออกนะครับ สายที่ใช้ใน lab เนี่ยเป็นสาย Safety Jack นะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยพอสมควรแล้ว แต่ก็อย่าถ้ามีมีไฟฟ้าอยู่เนี่ยก็อย่าเอาไปจิ้มเพื่อนเล่นนะครับ ยังเป็นอันตรายอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็คงจะเห็นพื้นฐานการใช้งาน Magnetic Contactor แล้วนะครับ ในตอนต่อไปเนี่ยก็จะพูดถึงการใช้งานอุปกรณ์ Time Relay บ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงจะจบวิดีโอคลิปตอนนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ